สวัสดีแต่เช้าเลยค่ะแล้วก็ใส่เสื้อ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
ของพี่อาจจะนูนนิดหนึ่ง
<laughs> เสื้อสวยมากครับ เป็นเสื้อที่วันนี้มาขายนะครับ
ใช่ครับ
เดอะสตาร์อาสา
เออ
นะครับมาขายเพื่อ
สตาร์อาสา
เพื่อเอาเงินเนี่ยนะครับผมรายได้ทั้งหมดเนี่ยไปมอบให้กับครอบครัวใต้ครับที่ที่ประสบปัญหากับความวุ่นวาย
ใช่ครับ เออใช่ก็เหมือนกับว่าเป็นอีกหนึ่งเอ่อช่องทางเนาะที่อยากให้เป็นการช่วยเหลือให้ทุกคนได้แบบว่าได้รับความช่วยเหลือให้ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับ มาทำบุญร่วมกัน
ถูกครับ
นี่เราซื้อเองนะเนี่ยสามร้อยห้าสิบ
อ่า
โอ
ว่าจะขอลายเซ็นหน่อย
้ ได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปเซ็นตรงนู้นเลยเดี๋ยวซื้อเสื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีการแจกลายเซ็นด้วย
ใช่ครับ
ของของสตาร์วันนี้มาหลายคนเลยเดอะสตาร์
ใช่ครับวันนี้ก็อย่างมีมาหลายรุ่นหลายรุ่นมากนะฮะเดอะสตาร์แปดนะฮะเดอะสตาร์หก
ครับ
นะฮะแล้วเดอะสตาร์เจ็ดโอ้โหนี่เรียกได้ว่ามากันเยอะจริงๆถูก
ทยอยกันมาเนาะ
ใช่ครับ
ต้องฮะก็แวะเวียนกันมาก็มามากันได้ครับที่ K Village
แฟนคลับเป็นไงคะมาแต่เช้าเลยแฟนคลับเข้ามาตาม
มาแต่เช้าเลยครับก็หลายๆคนบอกตอนแรกเรามาก่อนเขาด้วยเขาบอกว่าเอ้าการมาแล้วยังไปขับยังไม่มาก็เลยตามกันมาทีหลังอะไรอย่างนี้แต่ก็ตอนนี้ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะนี่แกงส้มส้มพืชหมดเลยฮะ
ครับ
ครับผม
ค่ะก็มาทำบุญกันทุกปีเลยปีที่แล้วก็มา
ฮะ
ใช่ครับพี่เรากันมาด้วย
ตอนนั้นน้ำท่วม
ตอนนั้นตอนนั้นน้ำท่วมใช่ก็มามาขายของกับตอนนั้นประมูลร่วมกับพี่โน่
อ๋อ
นะครับปีที่แล้ว
อ๋อของผมมาครั้งแรก
ค่ะ
ฮะวันนี้ก็เอาของมาประมูลเหมือนกัน
ค่ะนั่นก็คือ
ครับผม เสื้อครับ เป็นเสื้อเบสบอลครับผม ฮะ
ตัวเองเล่นเบสบอลด้วย
ขอเปล่าครับชอบเฉยๆครับชอบสไตล์ครับ
สไตล์นี้ไม่ไม่เล่นหรอกครับเล่นพวกมาเก็บอะไรพวกนี้ฮะโดดยางโดด
ครับใช่เก็บผมบ้างฮะแต่โดดยางนี่คนนี้เขาเซียนนะฮะ
จริงเหรอ
เอา
โยนเลย
โยนเลย
เออนะฮะ
ครับ
การเอาอะไรมาประมูลคะ
ผมเอากระเป๋าเป้มาประมูลครับตอนที่สะพายไปเรียนหนังสือ
กระเป๋าตัวเองเยอะมากเลย
ใช่กระเป๋าไปเยอะมากก็มีใบที่เราซื้อมาแล้วก็แบบเออเมื่อก่อนใช้บ่อยแต่ว่าตอนนี้พอพอได้ใบของแฟนคลับมาก็หมุนเปลี่ยนหมุนเปลี่ยนสับไป
อ่า
อ๋อไม่จะบอกว่าคือแต่ก่อนใช้บ่อยว่าไปเรียนบ่อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เพราะไม่ค่อยได้ไปเรียน
ไปไปเรียนอยู่
อ๋อไปเรียนอยู่
แต่ว่ามีแฟนคลับให้กระเป๋ามาไงก็ใช้ของแฟนคลับบ้าง
อ๋อ เพราะแบบว่าใช้เขาจะได้แบบอิ่มใจใช่ไหมอ่า
ใช่ส่วนของเราเองเนี่ยก็เลยมาประมูลเพราะตอนนี้ของหมดบ้านแล้ว <laughs> เลย
อ๋อ โอ๊ย
ประมูลบ่อย
ใช่ประมูลบ่อยมาก
โทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอดูประมูลเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่คู่นี้เขาบอกว่าเจอกันแล้วเกรียนอ่ะกันแกงเกรียนจริงไหมคะ
คือหมอแมน
ไม่พี่เก็บผมบ้างบางทีอะ
โอเค
ไม่เรา
ไม่หรอกครับ
สนุกสนานกัน
คือผมไม่คิดคือตอนแรกอย่างนี้ว่าตอนที่เราเจอน้องครั้งแรกเนี่ยเราไม่คิดว่าน้องจะเป็นคนแบบนี้
ใช่ครับ
แบบนั้น
คือตอนแรกเราคิดว่าน้องเป็นคนดีมาก
แล้วตอนนี้นะคะ
ตอนนี้
ขอบคุณครับพี่
ตอนนี้น่ารัก
ขอบคุณมากจริง
น่ารักมากคือจะบอกว่าได้ไปอยู่กับน้องสิบวันไงเลยผูกพันกันมากคือแบบนอนห้องเดียวกันอาบน้ำด้วยกันเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขนาด
ใช่ เฮ้ย
ห้องน้ำห้องเดียวกันแต่อาบคนละเวลา
เออ เออ
นะครับก็ได้ได้ดูว่าน้องเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงตั้งแต่ตื่นนอนมาแหกขี้ตามาก็ถ่ายรูป
เออเยอะไปเยอะไปเนี่ยตลอดเรื่องเรื่องนี้คือคือไม่จบแต่ว่าคือสำหรับพี่กันน่ะตื่นนอนไม่ถ่ายรูป
อะไรอย่างเงี้ย
ทำไม
แต่เขาแต่เขาจะถ่ายรูปหลังอาบน้ำเขาจะต้องเช็คเช็คว่าแบบทรงผมเขาได้หรือยังหรืออะไรอย่างนี้
แต่คนนี้เขาจะมีท่าของเขา
ไม่ คือท่าเนี้ยพี่กันอ่ะเขาจะไม่ถ่ายแต่เขาจะเล็งเขาจะเล็งอย่างเดียวไม่เขายกกล้องมาเขาไม่ถ่ายเขาจะเดินเขาจะแบบ เขาจะอยู่งี้แป๊บหนึ่งเล็งก่อนถ้าถ้าไม่ดีก็ไม่ถ่าย
คือของผมประมาณสี่ห้าองศาของไอ้ส้มครับประมาณเก้าสิบองศา
เยอะไปเยอะไปพี่ เยอะไป ไม่แล้วแบบทุกรูปที่ผมถ่ายติดเขาอ่ะเขาจะต้องถามว่าเฮ้ยเป็นยังไงมาดูก่อน ไม่งั้นห้ามลง
เช็คเช็คเช็ค
ต้องเช็คตัวเองก่อนเอ
เราก็ไม่หน้าตาดีเหมือนแกงส้มนี่ที่จะต้องแบบแป๊ะตลอดเวลาอะไรขนาดนั้น
อ นะนะฮะก็บอกว่าสิบวันเนี่ยรู้อะไรเยอะครับ
ครับ
รู้อะไรเยอะจริงๆครับ
รู้กำพืชดีกว่าใช้คำว่ากำพืช
ถูกครับซึ่งจริงแล้วกำพืชไม่ต่างกันเท่าไหร่
<laughs> น่ารักน่ารักน่ารักน้องน่ารัก
จะมีโอกาสร่วมงานกันแบบเพลงเพลิงอะไรเงี้ยแต่ต่อปิดเดอะสตาร์ตัวเองก็
เออใช่ครับ
แล้วมองทำไมอ่ะ
พี่
อะไร
พี่เขาทำหน้าเหมือนแบบจะร่วมกันทำไม
ไม่คือเราเรามองน้องไงว่าน้องโอเคเปล่า
เออไม่ผมโอเคอยู่แล้ว
ก็อยาก อยากนะเพราะว่าน้องเป็นคนเก่งมากคือเป็นคนที่มีทักษะด้านดนตรีเยอะมากพวกพวกระนาดเอกพวกฆ้องวงอะไรเงี้ยเขาจะตีไม่เป็นแต่พวกเปียโน <laughs> ฟังผมให้จบก่อนดิแต่พวกพวกเปียโนเนี่ยกีตาร์เขาเก่งก็ก็ตอนไปนิวยอร์กเนี่ยมีมีแต่งเพลงด้วยกันด้วย
ใช่ครับผมก็
น้องนี่ arrange ให้ผม
อะ
ทำดนตรีให้ผมเลย
arrange arrange
arrange arrange ครับผมนึกว่า
เออ นะฮะ
orange
ไม่ใช่ orange ส้มแล้วเฮ้ย
ส้ม arrange ให้ผมนะครับก็
เออ นะฮะ
อนาคตแล้วกันเนาะ
อนาคต
อนาคตก็เออมีโอกาสทำเพลงไปแต่พี่การเป็นคนแต่งเพลงเก่งเก่งมากแต่งเพลงเก่งมาก
ครับขอบคุณครับ
จริงเพราะว่าคือแบบคือตอนที่เขาแต่งแล้วให้ผมใส่คอร์ดเนี่ยผมเขาแต่งมาผมไม่รู้ใส่คอร์ดอะไรเลยใส่ไม่ได้เลย
คือ เล่นคือเล่นไม่เก่งหรือ
ไม่ใช่ผมเล่นไม่เก่งแต่เพลงที่เขาดีจริงๆเพลงพี่เขาดีจริงๆก็ถ้ามีโอกาสยินดีฮะอยากอยากร่วมทำงานกับพี่การเพราะพี่เขาน่ารักมาก
ขอบคุณครับ
แต่ว่าคอนเสิร์ตปิดเดอะสตาร์ตัวเองได้ขึ้นด้วยกันนี่
เฮ้ยขึ้นอีกแล้วเหรอ
พี่เขาดูไม่อยากร่วมงานกับผมจริงๆอ่ะพี่
ผมแกล้งน้องเล่นครับคือผมรักน้องมากไม่ว่าเดอะสตาร์แปดผมจะเคยรักน้องยังไงทุกวันนี้เหมือนเดิมครับจิตใจผม อบอ้อมอารีที่สุดสุภาพบุรุษที่มีน้องอยู่ในหัวใจคือถ้าผมแบบพี่โน่เลยถ้าผมสักได้ผมจะสักว่าแกงส้มที่หัวใจผม
ไปไปเรื่อยแล้วตอนนี้นะฮะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวติดตามดูแล้วกันเนาะ
ครับผม
ครับ
ทิ้งท้ายเพลงตัวเองหน่อยอะ
ครับก็มีเพลง อ่าได้ได้ตอนนี้มีเพลงคำสัญญาครับของของละครคู่กรรมที่จบไปนะครับเป็นเพลงที่แทนความรู้สึกของวนัทในละครคู่กรรมนะฮะ
เอาพี่ร้องเหรอ อ๋อ อ๋อ
มีเพลงหนึ่ง
มีเพลง
เพลงประกอบละครช่องสามสุภาพบุรุษจุฑาเทพครับตอนที่สี่ตอนนี้ของโดมก่อน
อ๋อ ได้
ตอนสองนะครับคุณชายปวรุษของกันตอนที่สี่คุณชายรัชนนท์นะครับผมเวอร์ชันกันร้องไว้ครับรักแท้เหนือกาลเวลา
ค่ะ
โอ้นะฮะ
เพลงก็เพลง
รักแท้ใจเธอฮะ
เฮ้ยชื่อเหมือนกันเลยว่ะ
เออใช่
แต่ผมชอบมากนะ
เออใช่ ที่ที่ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าเขาร้องร้องเพลงให้กับคุณชาย นะฮะคือตอนฟังไม่รู้เป็นเสียงเขาไง นะฮะ
ไม่มันยังไม่ on air
เอาเหรอ
ยังไม่คือไม่ใช่เสียงพี่ถูกแล้ว
เอาเหรอ เอาละเอาละเอาละโอเค
ครับผมตอนสี่ตอนสี่
เอาตอนสี่ตอนสี่ครับครับรอนิดนึงฮะ
ปิดท้ายคุณชาย
ครับ
คุณชายถ่ายรูปด้วยหลายคนแซวอะไรเงี้ยคุณชาย
อ๋อ หมายถึงว่านางเอกครับ
ค่ะเออ ก็ว่าแต่ว่าตัวเองเป็นคุณชาย
อ๋อขอบคุณครับไม่ไม่คุณชายหรอกครับคือเราก็ดีใจที่แบบไปเจอนางเอกช่องสามอะไรอย่างนี้เจอหลายๆคนที่แบบว่าอยากถ่ายรูปทุกคนนะ เราอยากถ่ายรูปทุกคนแต่ว่า
เอ๊ยยังไงครับ
คือ คือตอนนี้เขามาไงเขากำลังโปรโมทให้อยู่ก็ละครด้วยก็เลยแบบเออถ่ายรูปโปรโมทสักหน่อยนึงอะไรอย่างงี้ฮะ
อ๋อฮะก็ดีฮะแต่พี่ผมเขาหล่อดับคุณชายจริงๆ จริงๆก็จริงๆแล้วเป็นไปได้เขาจะเป็นพระเอกได้เลย
ขอความจริงใจพี่
เฮ้ยพี่ผมไม่หล่อตรงไหนครับ
คุณชายพี่ว่าเป็นคนสวนก็พอ
เอาเอา
คนสวนรับใช้คุณชายพอ
โอ้เยอะไปพี่
ครับ
นะฮะ
อาเชียร์ทั้งคู่นะคะ
วันนี้ลืมไปตามด้วย
ก็ อ๋อใช่ใช่ครับไม่วันนี้วันคอนเสิร์ตพี่ฤทธิ์ด้วย
เออใช่คอนเสิร์ตพี่ฤทธิ์ครับ
เออคอนเสิร์ตคุณฤทธิ์ด้วยนะฮะ
คือวันนี้เราอยู่กับพวกเธอทั้งวันนี่แหละ
ถูกต้องฮะ
เดี๋ยวบ่ายไปคอนเสิร์ตฤทธิ์ก่อนนะ
เออแล้วเอิร์ธเอิร์ธเดย์เอิร์ธเดย์
แล้วตอน เฮ้ยเอิร์ธเดย์ไปใครก่อนวะ
เย็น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 เออใช่ของพี่กันก่อน
เย็นๆของกันก่อน แล้วตามด้วยไอ้นี่
เฮ้ยโอ้โห
รักรัก
ขอบคุณมากครับพี่
ตามด้วยแกงส้ม
เออฮะ
รักมากจริงๆตอนกี่โมงนะสามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งครับใช่ฮะก็
รุ่นพี่เดอะสตาร์คนสุดท้าย
ใช่ครับแล้วจากนั้นก็จะไปรวมกันที่ Impact ครับผม
ถูกต้องครับ
วันที่แปดเนาะ
ใช่ครับผม
ขอบคุณครับ